สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีแฟน มวยนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีให้สมาชิกฟังนะครับสำหรับอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ก็มาช้าไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่าติดธุระนะครับแต่ก็ยังคิดถึงนะครับสมาชิกนะครับเหมือนเดิมก็จะมาวิเคราะห์นะครับให้สมาชิกนะครับเอาไปเป็นข้อมูลประกอบนะครับหน้าตู้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับติดต่อผมได้นะผมทำอยู่ช่วงโปรโมชั่นอยู่ที่600 บาทนะครับต่อ4สัปดาห์นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะทดลองฟังนะครับสัปดาห์ละ200 บาทนะสมาชิกนะ ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์กลางนะครับเบอร์ส่วนตัวก็098นะครับ8359818นะครับยอดสมาชิกก็อย่างที่เห็นนะสมาชิกนะผมมั่นใจว่าสมาชิกเอาไปสู้เขาแล้วครับผมมั่นใจว่าสู้ได้นะครับทั้งข้อมูลนะครับทั้งราคานะครับกลางอากาศนะครับผมภาคสดภาคจริงในเวทีทุกช่องนะสมาชิกนะสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็เข้ามาเยอะนะครับสัปดาห์นี้ก็เข้ามาก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับก็มาเข้าการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่13นะครับกันยายน 2500นะครับ63นะครับแบบฉบับย่อนะครับนะเอาแบบย่อๆนะครับเอาแบบตัวเน้นๆไปเล่นเลยนะครับ คู่แรกนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างฉลามเสือนะครับนายกเอท่าศาลาครับพบกับบัลลังก์ทรัพย์นะครับส.สละชีพคู่นี้เคยต่อยกันมาครั้งหนึ่งนะครับต่อยกันมาครั้งหนึ่งนะครับใน รอบแรกๆนะครับของสายนะครับ ครั้งแรกๆของสายช่วงนั้นก็กลับมาจากโควิดนะครับกลับมาจากโควิดสภาพร่างกายนี่ก็ยังจะไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบัลลังก์ทรัพย์นี่ก็พลิกเอาชนะมาได้ขึ้นมาวันนั้นนี่แย่งกันเล่นทางด้านฉลามเสือนะครับต่อยไปต่อยมานี่ฉลามเสือหลงเหลี่ยมนะครับ โดนเตะกินเปล่าไปกินเปล่ามานี่ดูว่าเข้าไม่ติดนะครับวันนั้นนะวันนี้นี่มาต่อยนี่หลังๆร่างกายฉลามเสือเริ่มดีนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ล่าสุดก็ชนะเจ้าขาวสดไว้นี่ก็ถือว่าฟอร์มสวยนะครับส่วนบัลลังก์ทรัพย์นี่ก็แพ้น็อกไอ้เจ้าซันแบ็กมานะครับคู่นี้ใครแพ้ตกรอบครับใครชนะก็เข้ารอบ8คนสุดท้ายนะครับคู่นี้นี่เปรียบเทียบอาวุธนะครับมองนี่ผมดูว่าถ้าเล่นซื้อขายนี่ผมมองบัลลังก์ทรัพย์นี่น่าจะอยู่บัลลังก์ทรัพย์น่าจะได้ออกตัวซื้อขายนะครับ ก็ใครก็ถ้าอยู่ตัวดีก็แต่งตัวบางทุนนะครับไปปลายนี่ฉลามเสือจะดีกว่าแต่ผมดูว่าน่าถ้าเข้าไม่ติดนี่นะครับ ดูลำบากนะครับเข้าไม่ติดนี่ดูว่าแข้งของไอ้เจ้า บัลลังก์ทรัพย์นี่จะดูว่ารวดเร็วกว่านะครับคู่นี้นี่ถ้าชอบเล่นซื้อขายผมแนะนำเข้าบัลลังก์ทรัพย์นะครับส่วนตัวผมดูว่า ฉลามเสือนี่ร่างกายนี่ดูว่ากลับมาถือว่าโอเคนะครับอยู่ตัวดีก็แต่งตัวบางทุนแต่ว่าให้ผมให้ชอบนี่ผมชอบไปที่บัลลังก์ทรัพย์นะครับคู่นี้ก็ชอบบัลลังก์ทรัพย์นะครับ จะเบียดเอาชนะเจ้าฉลามเสือนะครับนายกเอทาสาราไปได้นะครับคู่ที่2นะครับเป็นศักดิ์เล็กนะครับเกียรติ เพชรเดชะนะครับพบกับไอ้เจ้าหยกคีรีนะครับสกลมวยตู้ 9955นะครับคู่นี้ต่อยกันพิกัด115 ปอนด์นะครับคู่นี้ก็เป็นมวยเข่ากับมวยฝีมือนะครับเข่าอยู่ที่ทางด้านศักดิ์เล็กนะครับฝีมือที่ทางหยกคีรีนะครับเก๋านะครับตัวนี้นะครับวันต่อยดีนี่ก็ถือว่าเป็นพระเอกนะครับวันไหนที่ต่อยไม่เอาก็ไม่เอานะครับสมาชิกนะคู่นี้นะผมชอบไปทางด้านศักดิ์เล็กนะครับ ศักดิ์เล็ก เกียรติเพชรเดชะนะครับจะเบียดเอาชนะเจ้าหยกคีรีนะครับสกลมวยตู้ 9955 หรือว่าหยกคีรี TN มวยไทยเดิมนะครับคู่นี้ออกชอบไปที่ ศักดิ์เล็กนะครับคู่ที่3ของการถ่ายทอดนะครับเหนือธรณีนะครับสามชัยวิเศษสุขนะครับพบกับ10แสนนะครับเครื่องครัวเทอร์โบชาร์จนะครับคู่นี้ต่อยกันพิกัด134 ปอนด์นะครับคู่นี้ก็ ดูสภาพร่างกายนี่ของเจ้าเหนือธรณีจะดีกว่านะครับสภาพร่างกายนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับอยู่ในเครือนะครับคนจัดเขานะครับ ผมดูว่าได้เปรียบทุกอย่างนะครับวันนี้นะผมชอบไปทางด้านเหนือธรณีนะครับสามชัยวิเศษสุขนะครับร่างกายดีกว่านะครับ10แสนนี่ก็หายไปค่อนข้างนานพอสมควรนะครับส่วนเจ้าเหนือธรณีก็สม่ำเสมอกว่านะครับสภาพร่างกายดีกว่าผมชอบไปที่ทางด้านเหนือธรณีนะครับสามชัยวิเศษสุขนะครับจะเบียดเอาชนะ10แสน เครื่องครัวเทอร์โบชาร์จไปได้นะครับส่วนคู่เอกนะครับคู่สุดท้ายนะครับคู่เอกนะครับฝ่ายแดงนี่ ฉลามนะครับพลันชัยนะครับพบกับวิวเพชรโกศลนะครับคู่นี้ต่อยกันพิกัด127 ปอนด์นะครับคู่นี้เคยต่อยกันมาครั้งหนึ่งนะครับที่ ลุมพินีนะครับวันนั้นก็เป็นทางด้านฉลามนะครับอาศัยกระดูกนะครับประสบการณ์นะครับเบียดเอาชนะไปได้วันนี้มาต่อยแก้มือกันอีกครั้งนะครับล่าสุดนี่ทางด้านเจ้าวิวก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับเอาชนะคมปตักนะครับถือว่าสวยนะครับวันนั้นถือว่าทำต่อยได้ดีนะครับสำหรับฉลามก็ต่อยครั้งล่าสุดนี่ก็ต่อยกับวิวนะครับผมดูว่ามองกระดูกมวยนะครับมองประสบการณ์มองอาวุธมวยความหลากหลายนี่ผมชอบไปทางด้านฉลามนะครับ ดูว่าดีกว่านะครับจะเบียดเอาชนะวิวเพชรโกศลไปได้นะครับ ก็มาทวนอีกครั้งนะครับสำหรับมวยชอบนะคู่แรกนี่ผมชอบไปทางด้านบัลลังก์ทรัพย์นะครับ คู่ที่2นี่ผมชอบไปทางด้านศักดิ์เล็กนะครับคู่ที่3ผมชอบเหนือธรณีนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกผมชอบไปที่ฉลามนะครับ ส่วน2ตัวนะครับ2ตัวเน้นๆนี่ผมมองไปที่เหนือธรณีนะครับสามชัยวิเศษสุขนะครับ1ตัวแล้วครับแล้วก็ตัวที่2ผมชอบไปที่ฉลามนะครับพลันชัยนะครับก็ ถ้าชอบนะสมาชิกนะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำงานนะครับผมก็พากย์สดพากย์จริงในเวทีทุกช่องนะครับใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับไม่คอมเมนต์ด่านะครับหรือว่ากันนะครับผมทำด้วยใจนะตอนนี้นะไม่ชอบก็ไม่ต้องดูกันนะครับส่วนใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าติดตามทางช่องทาง Facebook ก็มีนะครับ Facebook ผมก็กดเข้าไปดูได้นะครับที่มวยหูชายชนะพลนะครับวันนี้ก็ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ขอจบการวิเคราะห์วิจารณ์ไว้เพียงแค่นี้นะทุกนะอาทิตย์หน้าพบกันใหม่นะครับขอให้สมาชิกทุกท่านครับเฮงๆรวยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าสนใจมวยหูก็ติดต่อนะครับ098นะครับ835 9818สวัสดีครับ